อย่าให้ไปมอหลาย ขับจะได้เซียนเนาะ เดี๋ยวมันสิตกห้วยยาก ยงกองร้อยนี่ เอาสิล่ำลาเด้อบัดนี้ เพิ่นว่าจำกันบ่ได้พะนะ แต่สิหยอกกันอยู่สามอ้ายแหม ไอ้ลูกชายเจ้าเรียกว่า ไอ้อายุน้อยร้อยล้านพะนะว่าเสี่ยเล่น โอ้ เสี่ยเล่นคือมาตรฐานเด้ เดี๋ยวพ่อสิไปนำอยู่เด้อ ไปแล้ว อ๋อ บ่น่ะ แมคโครจวดจาดจวดจาด ลังเข้ามารวยไล่รวยไล่ เอา ท่านผู้ชมเอ้ย บ่น่ะ เสี่ยเล่น เสี่ยเล่นเราว่าอายุน้อยร้อยล้าน สโลแกนนี่มันสุดยอดเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ๋อ เสี่ยเล่นลูกปลาหมึก สมัยเป็นหนุ่มซุมื้อนี่เป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว มา มา จวดจาดจวดจาด สวัสดีครับผม เอา วันนี้มาอัดลำห้วย โอ้ งานยากครับนี่ งานถ้าคนขับแมคโครไม่เก่งไม่ได้ อันนี้หนุ่มเล่นเราประสบการณ์หลายเด้ ป๊าป๋าเราสอนมาโดนแม่นบ่ ปลาหมึกเราสอนให้เป็นหมดทุกอย่างแล้ว เอา คุณลูกชายผมมาแล้ว นี่เด้ อ้ายพ้อกันได้กี่สามคนแหม บ้านนี้ลูกผู้ใหญ่บ้านมันไปเรียนเป็นช่างตัวนั่นนี่ เต้ใส่รถนี่ ฮะ เอา มาแล้ว ตี๋เล็กกำลังเข้ามาพุ่นน่ะ สิได้ถอย ตี๋เล็กกำลังเข้ามา เอา มาเจอเพื่อน เจอเพื่อน เอา เห็นบ่ นี่นี่ หนุ่มเล่นเราขับแมคโครได้นี่ แต่สมัยสู้หยอกกันสิฆ่ากันพุ่นน่ะ นี่นี่ หนุ่มเล่นนี่ เราว่าเราไปนำดินด่วนอยู่ เมื่อไปลงดินมันกูน้ำถ้วยหูจักเราบ่
เห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่
รถดำคันนี่
เห็น
เนี่ย เป็นเพื่อนกันบ่
บ่รู้อะ
เนี่ย ไปทักทายเราดู
ที่จริงก็ได้หยอก
เอาได้หยอกกันตัวก็ยังหยอกกัน จนในดวลกับหนุ่มผู้ตัวสมัยได้จี
ผู้ได้หยอกกัน
ฮะ นี่นี่ ไอ้หนุ่มเนี่ย ไงเราจำกันได้บ่ เนี่ย อันนี้เราขับแมคโครอยู่ดวนดวนเขา ฮะ เดี๋ยวเรามีติ๊กต็อกเด้ เนี่ย เป็นไง เราว่ามีติ๊กต็อกอยู่ตัว หมู่ว่ามีติ๊กต็อกตัวอยู่ นั่น ลูกชาย ลูกชายนั่นขับรถดำ เราว่ามีติ๊กต็อกตัวอยู่
แม่นครับ
สมัยเป็นเด็กน้อยจำได้บ่ หยอกกันกับหนุ่มผู้ ว้าย สมัยไปกับพ่อตะกี้ นี่ดิ สามคนนี่ นี่เราก็นี่เราก็นี่ดิ หยอกกันสมัยตะกี้ โอ้ย ซุมื้อนี่ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว มีผู้สาวหมดทุกคนแล้ว เออ เออ พ่อว่าให้ไปลงพุ้นพะนะว่า เฮ้ย ลงไส พ่อไปอยู่นี่
นะครับ
พ่อไปเฮ้อไปลงพุ่นแล้วว่า
มองนี้เพราะเราไปลงทุน
เออเอาหัวหน้านุ่มแมคโคร เพื่อนกันนี่ จดจัดจดจัดเอา เป็นไงป้า เที่ยวได้แล้ว
เดี๋ยวสิ
เที่ยวซี่ มื่อนี้เที่ยวจักเที่ยว
แล้วเอาเต็มนี่ละได้ยักเดียว
เต็มนี่ก็พ่อตัวที มันพอเต็มแล้วทั้งในก็จะได้เต็มอยู่ มันที่ได้ถอยเข้าไป
แต่หาเที่ยวหกเที่ยวยังดีด้วย
เจ้ มันจะพอได้ตะค่าปลาทูที เอาไทย YouTube ไปลง YouTube จังหน่อยก่อน
ครับ
ช่องหจก.นามศรีรุ่งเรืองนี่ เฮ็ด YouTube นำ
ครับ
อันนี้รถพ่อเต
ครับ
โอ้พ่อหน่อยเอาที่ได้ถอยเข้าไปได้โลกคนน่ะถอยเข้าไปพูน
พูดไปกลับรถทางไหนวะ
พวกน่ะรอบคนยืนเขาไปกลับรถทางในก็ได้ระวังรถเล่าทางหลังเด้อ เอา มากำลังมา เมื่อแม่โคเขาวางไหน ดำเลยเด้
เราบอกว่าเอาไปเทมันก่อนแล้วเนี่ย
เออพวกนั้นนุ่มรอ จำเพื่อนกันก็บ่ได้ทำไมได้กี่หยอกกันว่าสั่นเว้ย เอา จวดจัดจวดจัดเอาเพื่อนกันเป็นผู้รับเหมาไล่ไงกันตัวต่อไปมีการมีงานโทรหากันตัว เฒ่าแก่แมคโคร
อายุน้อยร้อยล้านครับ
ฮะ
อายุน้อยร้อยล้านครับ
เอออายุน้อยร้อยล้านพะนะว่าห่วยเสียเล่นเนี่ยเอา เสียเล่นเรา อายุน้อยร้อยล้านพะนะว่าเอาท่านผู้ชมไม่พะนะอันนี้ตีเล็ก ตีเล็กสายจวดเอา กำลังมาเอาจวดจัดจวดจัดเอาสิขอลำลาเด้อลำลำรวยๆสุขทุกคนเด้อ แฟน YouTube เอาทั่วประเทศทั่วโลกครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้มาทำงานช่วยป๋าหมึก ผู้ยิ่งใหญ่นี่คนนั้นลูกไส้เพิ่นก็รอเราเอากันโอ้ เอาเดี๋ยวกูกลับน้ำอยู่ได้เต้ วันนั้นมา แบงใด เอาเฮ็ดบัญชีอย่างดีคนเดียวเลยนี่
จิตเขียว
ฮะ
จิตเขียวซื้อ
สิเที่ยวโอ้มาทาน
เอาลงอีกเลยครับน่ะ
เอามาเที่นี่เดี๋ยวดีกลับน้ำอยู่ เอานมเต้ให้ลอกกำลังมา คนน่ะ โอ้อันนี้จักปีแล้วนี่ จักปีแล้วครับแม่โค เอามันงวดเอาเต้ เอาอักซื้อแต่โดนแล้วเดี๋ยวพ่อกัน พ่อกันโดน
ใส่ได้ไหมใส่บริการได้ไหมมีแมคโครหน่อยอยู่อ่ะ
โอ้ยเมื่อนั้นก็บอกเสียน
เอาแต่แมคโครใหญ่เฮ็ดงานเลย
บพรอยู่ แต่ขั้นน้อยผมมาจอดไว้ซื้อบ่มีผู้ขับ มันไปบ่ไหวแล้ว
คนขึ้นรถไปว่าไหวอ่ะ
คนนั่นแล้วหาผู้ขับยาก
ครับบอกเลยตัว
ขับบ่เป็น
ไอ้คนเขามาครับ
เอ้ยมึงอย่าไปใกล้หวยได้เด้อ พอ เอาละมึงที่ถอยไปหยังกระดกกระเดียแท้ มึงบ่เห็นตีห้วย ว่าน่ะจวดจาดจวดจาด อ๋อ วันนี้มาเฮ็ดงานห้วยงานหนอง ซอยลูกพี่ใหญ่ สมัยก่อนนี่ผู้ใหญ่เสี่ยรถ 10 ล้อเด้ เสี่ยรถ 10 ล้อ เสี่ยรถ 10 ล้อ ฮะ
เอาเฮ็ดบ่หมองจะเฮ็ดรูปเป็นทางเสื้อ
ใส่
หมองเสีย
โอ้ย ก็ลูบเอาแล้วเนาะ
ลูบเอาเนาะ
เออ มันเป็นทางอยู่นี่ เฮาก็ลูบ ลูบ ลูบ งานหลวงลูบ สโลปเราก็งาม
สโลปเป็นตัว
อันนี้เฮาสิถมฮอดไสนี่
ถมฮอดนี่แล้ว
ถมฮอดนี่ก็อย่าเทลงไปหลาย มันสิไหลลงไปในห้วยพุ้น เทแล้ว
ขึ้นมาบ่ได้
ดึง ดึง สโลปเอา ดึงจังได๋แมคโครมันคันน้อย เดี๋ยวคันใหญ่มาติ
เอ้า คันน้อยๆล่ะ จวงสิตัว
โอ้ย มันสิ ไอ้ยื้อบ่ถึง
เอาลูกน้องนี้จากอยู่
โอ้ย บักห่าบ่ถ่าเด้ ฮะ
เอาแหมาตึกปลาต้มไป
คือบอกว่าให้ถ่าเถ้าแก่ไปเลยไหม อันนั้นติของเพิ่นน่ะ
แกสั่งงาน
ไม้ป้ายแดงมันบ่นั่น
แม่น
สั่งบ่ได้ดอก มันบ่มีมือถือ ลูกน้องบ่มีมือถือนี่ ไล่ออก
เขาคาดว่ากับเถ้าแก่
บาดนี้ไล่ออกก็บ่ได้ บ่มีลูกน้อง ไล่ออกก็บ่ได้ บ่มีลูกน้อง ไปหน่อยนี่ขับรถผมขวมแล่นลงคลองเลย ก็เลยเศร้า รถใหม่ๆแล่นลงคลองก็เลยหยุด การยุติ ฮะ อ๋อ มันก็อยู่กับช่าง ก็ช่างเขาว่าอะไรกัน ช่าง อบต. เทศบาล ฮะ แค่ไหน
ช่าง
แค่ เอาก็ดีแท้